ไฮไลท์อยู่ตรงเสาเลย สูง ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ
ร้อยกว่าขั้น
สองสองกับสามนี่
จากบ้านจ่าโบไปถ้ำน้ำลอดใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งจะขับไปฝั่งปาย และอยู่ตรงข้ามกับตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ถ้าเราไปเราก็ต้องขับย้อนกลับมาอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราว่างพอดีก็ไปต่อเลยค่ะ มาถึงถ้ำน้ำลอดเวลา สิบโมง ค่าเข้าก็คนละ ยี่สิบ บาท และมีค่าอาหารปลา ค่าแพ ค่าตะเกียง ค่าไกด์ ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท หารกันสามคนก็ตกคนละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท
อันนี้มันถ้ำแรก มันจะนิ่ง
มาแล้วก็เอาให้ครบ มาสักที ไม่ได้เป็นสักที
จัดไปค่ะ
ที่เราภาพ
ถ้ำน้ำลอดตั้งอยู่ที่อำเภอปางมะผ้า
ตอนนั่งแพเนาะ
เป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านกลางภูเขา จะต้องนั่งแพเข้าไปชมเท่านั้น ภายในถ้ำก็มีลำห้วยชื่อน้ำลาง ไหลลอดภูเขาไปทะลุออกอีกด้าน สามารถเข้าชมได้ตลอดปี แต่ไม่สามารถเข้าชมได้ด้วยตัวเอง ซึ่งในถ้ำมืดมาก จะต้องใช้ไฟตะเกียงตลอด
นี่เหมือนแผ่นเพชร
อืม มันมียิบยิบ
ค่ะกากเพชร ถ้าหินมันแห้งมันจะมองหันกากเพชรถ้าหินมันก้อนนี้เนาะใหญ่ๆไปแหลมๆจะเหมือนหัวนกอินทรีเหมือนไหม มองออกไหม
อ๋อ ตรงนี้
อ๋อแค่หัว
ค่ะ ใช่ แค่ส่วนหัว ตรงนี้ที่เราขึ้นมามันมันคือถ้ำแรก ชื่อถ้ำเสาหิน ไฮไลท์อยู่ตรงเสาเลย สูง ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ งอกขึ้นและย้อยลงมาเจอกันหลายพันปีนะคะ กว่าจะเจอกันได้ ถ้ำที่สองจะขึ้นบันไดสูงหน่อยนะคะ ร้อยกว่าขั้น ถ้ำที่สองสองกับสามนี่ค่ะ
ร้อยกว่าขั้น
สองจุดแรกของถ้ำสองนะคะ แตกนูนลงมาเหมือนปะการัง เขาเรียกดอกไม้ถ้ำเราสั่นว่าเหมือนไหนอ่ะ ค่ะส่วนตรงนี้เขาเรียกภาพวาดก่อนประวัติศาสตร์ที่เป็นรูปกวางตามภาพ เป็นเงาๆนะคะ หัวมันจะอยู่ตรงนี้ตรงเงามือลำตัวหางโด่งขึ้น
อืมค่ะ
ขาหลังขาหน้า ถ่ายรูปด้วยค่ะจะชัดเห็นไหมน้องเนี่ยค่ะ ค่ะถ้ำที่สองที่เราเดินขึ้นมาชื่อถ้ำตุ๊กตาไฮไลท์อยู่สุดท้ายเลยนะคะ เหมือนตุ๊กตาจีนเหมือนดอกไม้ค่ะเต็มไปหมดเลย
อ๋อ นี่เป็นบ่อน้ำ
อ๋อ ใสมากเลยค่ะน้ำหินปูน
น้ำใสมาก ตกลงนอนไหนวันนี้
น่าจะไปตัวเมืองแหละ พรุ่งนี้จะได้แบบ
อืม ก็ค่อยๆขับไป
ตื่นสาย
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ
ๆแต่เบากว่าไอ้หินเมื่อเช้าอยู่
ขึ้นง่ายกว่าที่ดูจุดชมวิวเมื่อเช้าอีก
เดี๋ยวตอนกลับ ระวังอะไรนะคะ ตัวอะไร อ่า อ๋อ มีเข้าไปอีกเหรอ
ค่ะถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือโลงศพเหรอ
ค่ะโลงศพคนสมัยก่อน
ก็เอาเอาแผ่นไม้ทั้งท่อน
ค่ะไม้ทั้งท่อนมาขุดเป็นร่องลักษณะคล้ายเรือสมัยก่อนมันน้ำมันน่าจะเยอะอะค่ะมันล่องมาง่ายไงคะ
อืม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวรอบหน้าเขาพาไปลำบาก เลิกคบเลยเอาลำบากคน
<laughs> ตอนจะกลับเราก็เอาหนังสืออุทยานไปปั๊มกับเพื่อน ทำให้รู้ว่าเพื่อนก็เที่ยวคนเดียวบ่อยๆอยู่เหมือนกัน
สวยแล้วนั้น
ไอไอไอทางผ่านนะใช่ไหมหรือว่าอะไร
ใช่ใช่เขาต้องขึ้นไปข้างบนเพราะมาจากทางตัวเมือง
อืม กับแม่ฮ่องสอนนะคะ ถ้าจะกลับเชียงใหม่วันนี้ ไม่ทัน เต็มหมดเลยนะคะ ของรถตู้เปรมประชานะคะ
จากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับ เพื่อนก็ขับกลับเชียงใหม่ เราก็ขับกลับตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ขับรถประมาณเกือบสองชั่วโมง พอมาถึงเราก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านที่เราเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็เช่ารถเพิ่มอีกหนึ่งวัน
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเนาะ ข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปหาที่พักก่อนนะคะ ลุงก็แนะนำว่าแถวถนนคนเดินเนาะมีเยอะแยะเลย
การหาที่พักรอบนี้เราก็ขับรถดูเลยนะคะว่าตรงไหนที่พักดูไม่น่ากลัวและใกล้ถนนคนเดิน จนเรามาเจอที่พักชื่อ ม่อนจองคำวิว ที่นี่ก็คืนละแปดร้อยห้าสิบบาท สามารถพักได้สองคน
จริงๆเราเข้าไปถามอีกที่เนาะ เป็นสาขาแรกอะอันนี้เป็นสาขาสอง สาขานั้นก็แบบติดวิวริมน้ำสวยมากเหมือนกัน ห้องน้ำ มีน้ำดื่ม มีตู้เย็น แล้วก็ ทีวีให้ด้วยนะคะ นี่ มีตู้เสื้อผ้า นี่คือบรรยากาศด้านนอกเนาะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ หกโมงกว่าแล้วแหละ เราก็จะไปหาอะไรกินนะคะ อืม ถนนคนเดินอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ เราก็พักในเมืองเนาะวันนี้ พรุ่งนี้เช้าจะได้แบบไม่ต้องขับรถมาไกลเนาะ มันจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ อ่า ที่เราเลือกพักที่เนี่ย เราขับมอไซค์ดูเลยนะคะ ว่าตรงไหนมันดูไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แบบ จองแบบ ไม่ไม่ได้เห็นแบบหรือโทรจองเงี้ยเนาะ พอไปถึงน่ะ โหเรานอนกลัวทั้งคืนน่ะ แบบนอนคนเดียวเนาะ อืม จากประสบการณ์นั้นเราก็เข็ดเลยนะคะ <laughs> เวลาเลือกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเลือกที่แบบตัวเองไม่กลัวนะคะ แต่ถ้าแบบไปไหนมาไหนถ้าไปแบบสองคนมีคนมาด้วยเงี้ย เราอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ มันก็อุ่นใจเนาะ แต่อันนี้มาคนเดียวก็ต้องเลือก เลือกที่ตัวเองนอนหลับสนิทอ่ะ อืม บรรยากาศก็คึกคืนมากเลยนะคะ อืม ก็มีงานชนเผ่างานอะไรสักอย่างอ่ะอ๋ออยู่หน้าที่พักเราเนาะ ก็เลยแบบมาดูหน่อย อยากรู้นะคะ <laughs> จะไปทุกงานมากเลย กับเชิงพี่อยู่กับเชิงใช่ไหมคะ
โอ้ดีจังเลยเจอคนบ้านเดียวกัน
<laughs> คนเยอะมาก ความรู้สึกแบบคล้ายๆงานช้างสุรินทร์บ้านเรานะคะ อืม แต่ว่าอันนี้จะเป็นของภาคเหนือเนาะ เขาบอกว่าอะไรอะ เปิดไตคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ อืม ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์ แล้วก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนนะคะ จากนั้นก็จะไปที่ขนส่งเลยเนาะ
ลุงเจ้าของมอไซค์ก็จะขับมาส่งเราที่ขนส่ง เราจองรถตู้กลับเชียงใหม่ไว้รอบ สิบเอ็ดโมง รถออกตรงเวลามาก ใช้เวลาเดินทางกลับ หก ชั่วโมงเท่ากับตอนมา และถึงเชียงใหม่เวลา ห้าโมงเย็น ซึ่งจุดที่เราลงรถก็อยู่ตรงข้ามกับนครชัยแอร์เลย
ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอากระเป๋าไปไว้ข้างในนครชัยแอร์ก่อน แล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ หิวมากเลยนั่งรถแบบนานมาก
เราจองตั๋วรถเชียงใหม่สุรินทร์เอาไว้รอบ หกโมงสิบห้านาที เราเลือกเป็นที่นั่งเบาะหน้า เพราะต้องนั่งรถนาน จะสามารถวางขาได้สบายมากกว่าเบาะหลัง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง และทริปนี้ก็เป็นทริปท้ายปีที่ดีเลยแหละ หวังว่าปีหน้าเราจะได้เที่ยวเยอะกว่าเดิมนะ